ดาว Neptune หรือชื่อภาษาไทยเรียกว่าดาวสมุทรหรือดาวเกต คือดาวเคราะห์ในระบบสุริยะลำดับสุดท้ายที่อยู่ห่างจากดวงอาทิตย์ เป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีขนาดเล็ก ซึ่งมีอุณหภูมิที่หนาวเย็นมากๆ อุณหภูมิพื้นผิวอยู่ที่ประมาณ-220 องศาเซลเซียส แต่แกนกลางภายในของดาว Neptune ประกอบด้วยหินและก๊าซร้อน อุณหภูมิประมาณ 7,000 องศาเซลเซียสเลยทีเดียว ซึ่งร้อนกว่าพื้นผิวของดวงอาทิตย์ซะอีก เราอาจจะมองเห็นมันเป็นดาวอีกดวงที่มีสีฟ้าหรือสีน้ำเงิน แต่ที่มาของสีนั้นแตกต่างจากดาวเคราะห์สีน้ำเงินอย่างโลกของเราเป็นอย่างมาก การที่ดาว Neptune มีสีน้ำเงินนั้นก็เนื่องมาจากองค์ประกอบหลักของบรรยากาศผิวนอกเป็นไฮโดรเจน ฮีเลียม และมีเทน ซึ่งการผสมผสานขององค์ประกอบดังกล่าวทำให้ดาว Neptune มีสีฟ้า อันเป็นเอกลักษณ์ที่โดดเด่น เนื่องจากก๊าซมีเทนในบรรยากาศชั้นบนถูกดูดกลืนแสงสีแดงเอาไว้ และสะท้อนแสงสีน้ำเงินออกมานั่นเอง จึงทำให้เรามองเห็นดาว Neptune มีสีน้ำเงินคล้ายกับดาวยูเรนัส บรรยากาศของดาว Neptune มีกระแสลมพัดอย่างรุนแรง ราวๆ 2,500 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ดาว Neptune ถูกค้นพบในปีค.ศ. 1846 โดยนักคณิตศาสตร์ชาวฝรั่งเศส เออร์เบียง เลอเวอริเย โดยดาว Neptune เป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางมากกว่าโลกถึง 4 เท่า เนื่องจากมีเส้นผ่านศูนย์กลาง 49,528 กิโลเมตร ขณะที่โลกนั้นมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 12,756 กิโลเมตร มีปริมาตรที่จุโลกได้ถึง 60 ดวงด้วยกัน แต่หากเทียบกับดาวเคราะห์แก๊สด้วยกันมันกลับเป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีขนาดเล็กที่สุดในระบบสุริยะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพฤหัสบดี ดาวเสาร์หรือดาวยูเรนัส ซึ่งเป็นดาวเคราะห์แก๊สก็ล้วนแต่มีขนาดใหญ่กว่าดาว Neptune ทั้งสิ้น แต่แม้ว่าดาว Neptune จะมีขนาดเล็กที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์แก๊สทั้งหมด แต่มันกลับมีมวลมากกว่าดาวยูเรนัสถึง 18% และการที่มีมวลมากกว่าแต่มีขนาดเล็กกว่านี้ จึงทำให้ดาว Neptune มีความหนาแน่นมากกว่าดาวยูเรนัส อีกทั้งดาว Neptune ยังเป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีความหนาแน่นที่สุดในระบบสุริยะของเราอีกด้วย ในบรรดาดาวเคราะห์ทั้งหมดในระบบสุริยะของเราดาวเนปจูนเป็นดาวที่เย็นที่สุดค่ะ นักวิทยาศาสตร์ไม่รู้ว่าเมฆเคลื่อนที่เร็วขนาดนี้ได้อย่างไรบนดาวเคราะห์น้ำแข็งที่เย็นเยือกอย่างดาวเนปจูน พวกเขาแนะนำว่าอุณหภูมิที่เย็นจัดและการไหลของก๊าซเหลวในชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์สามารถลดแรงเสียดทานลงเพื่อให้ลมมีความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างมาก บรรยากาศของดาวเนปจูนกลายเป็นมหาสมุทรเหลว และมหาสมุทรนั้นกลายเป็นเสื้อคลุมที่เยือกแข็ง ดาวเคราะห์ดวงนี้ไม่มีพื้นผิวที่ชัดเจน สมมุติว่าดาวเนปจูนมีแกนหินซึ่งมีมวลประมาณเท่าๆกับมวลของโลก แก่นของดาวเนปจูนประกอบด้วยแมกนีเซียมและเหล็กซิลิเกต สนามแม่เหล็กของดาวเนปจูนแรงกว่าโลกถึง 27 เท่า แรงโน้มถ่วงของดาวเนปจูนนั้นแรงกว่าบนโลกเพียง 17% ดาวบริวารของดาวเนปจูนได้ถูกแบ่งออกเป็น2ชนิด ได้แก่ดาวบริวารปกติและดาวบริวารผิดปกติ ซึ่งกลุ่มเหล่านี้แบ่งตามวงโคจรตามเส้นศูนย์สูตรของดาวเนปจูน ในกลุ่มแรกคือเหล่าดาวบริวารชั้นในทั้ง7ดวง ซึ่งมีวงโคจรที่ค่อนข้างจะเป็นระนาบเดียวกับเส้นศูนย์สูตรของดาวเนปจูน ส่วนกลุ่มที่2คือดาวบริวารชั้นนอกทั้ง6ดวง ซึ่งมีวงโคจรค่อนข้างจะแตกต่างจากเส้นศูนย์สูตรและจากดาวบริวารด้วยกันเองบางดวงนั้นก็มีวงโคจรที่มีค่าความเอียงของวงโคจรสูง บางดวงก็มีค่าความเยื้องศูนย์กลางของวงโคจรสูง ดาวบริวารของดาวเนปจูนได้รับการตั้งชื่อตามชื่อเทพเจ้าและวีรบุรุษของกรีก ไม่ว่าจะเป็นเนแอด ทาเลสซา ดิสพีนา แกลาเทีย ลาริซา เป็นต้น ข้อเท็จจริงอีกหนึ่งอย่างที่เราควรรู้คือเราไม่อาจจะยืนอยู่บนพื้นผิวของดาวเนปจูนได้จริงๆ เพราะดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์แก๊สที่มีน้ำแข็งและอาจมีหินแข็งอยู่ใจกลางดาว อย่างไรก็ตามหากเราสามารถขึ้นไปยืนบนพื้นผิวของดาวเนปจูนได้จริงๆ จะพบว่าแรงโน้มถ่วงบนดาวเนปจูนที่ดึงตัวเราไว้นั้นใกล้เคียงกับแรงโน้มถ่วงเวลาที่เราเดินอยู่บนโลก เพราะดาวเนปจูนมีแรงโน้มถ่วงมากกว่าโลกเพียงแค่ 17% ซึ่งนับว่าใกล้เคียงกันที่สุดในระบบสุริยะ ดาวเนปจูนเป็นดาวที่มีระยะห่างจากดวงอาทิตย์มากที่สุดในระบบสุริยะ แม้ว่าในตอนแรกนั้นจะมีความซับซ้อนและสับสนสักหน่อย เพราะเมื่อปีค.ศ. 1930 ได้มีการค้นพบดาวพลูโตนั่นเอง แต่ภายหลังเมื่อดาวพลูโตถูกตัดออกจากการเป็นดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ ดาวเนปจูนจึงกลายเป็นดาวดวงที่อยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากที่สุดอีกครั้ง โดยระยะห่างระหว่างดวงอาทิตย์และดาวเนปจูนจะอยู่ที่ประมาณ 4.495 พันล้านกิโลเมตร ระยะเวลา 1 ปีของดาวเนปจูนเท่ากับ 165 ปีบนโลกมนุษย์ หรือเนื่องจากเนปจูนนั้นอยู่ไกลจากดวงอาทิตย์มากกว่าโลก ระยะของวงโคจรจนครบรอบดวงอาทิตย์จึงยาวนานกว่านั่นเอง ไม่ใช่เพียงดาวเสาร์เท่านั้นค่ะที่มีวงแหวนล้อมรอบดาว แต่ดาวเนปจูนก็ยังเป็นดาวเคราะห์อีกดวงที่มีวงแหวนล้อมรอบ เพียงแต่วงแหวนของดาวเนปจูนนั้นมีขนาดความหนาและความสว่างของวงแหวนน้อย จึงเป็นเรื่องที่ค่อนข้างยากที่จะสังเกตเห็นได้ โดยรวมแล้วดาวเนปจูนมีวงแหวนอยู่ 5 วงด้วยกัน ซึ่งทั้งหมดก็ตั้งชื่อตามนักดาราศาสตร์ที่ค้นพบที่สำคัญเกี่ยวกับดาวเนปจูน วงแหวนของดาวเนปจูนประกอบไปด้วยฝุ่นอย่างน้อย 20% และหินก้อนเล็กๆ เชื่อว่าวงแหวนของดาวเนปจูนมีอายุค่อนข้างน้อย โดยน้อยกว่าระบบสุริยะและน้อยกว่าอายุของวงแหวนของดาวยูเรนัสมาก แกนหมุนของดาวเนปจูนมีความเอียงประมาณ 28 องศา และการเอียงที่คล้ายกับโลกนี้เองทำให้ดาวเนปจูนมีฤดูกาลเช่นเดียวกันกับโลก อย่างไรก็ตามหนึ่งฤดูกาลบนดาวเนปจูนจะมีระยะเวลาถึง 40 ปีโดยประมาณ เพราะการโคจรรอบดวงอาทิตย์ของมันใช้เวลาถึง 165 ปีบนโลก และเนื่องจากดาวเนปจูนอยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มากที่สุดในบรรดาดาวเคราะห์ในระบบสุริยะ ดังนั้นกว่าที่แสงจากดวงอาทิตย์จะไปถึงดาวเนปจูนจึงต้องใช้เวลาถึง 4 ชั่วโมง และความสว่างของแสงนั้นก็น้อยมาก แม้เที่ยงวันก็ยังดูเหมือนพลบค่ำ เมื่อเทียบกับโลกแล้ว โลกของเรามีแสงสว่างมากกว่าดาวเนปจูนถึง 900 เท่าเลยทีเดียว เนปจูนเป็นหนึ่งในดาวเคราะห์ทั้ง 8 ดวงของระบบสุริยะที่มีการสำรวจน้อยที่สุด ด้วยระยะทางที่ไกลมากทำให้ยากต่อการศึกษาจากโลก จะมีก็เพียงแต่ยานอวกาศ voyager2 ขององค์การนาซาเพียงลำเดียว ที่ได้เดินทางไปเยี่ยมชมดาวเนปจูนในระยะใกล้ โดยบินผ่านในปีพ.ศ. 2532 ความเยือกเย็นและอยู่ห่างไกลถึงชั้นนอกสุดของระบบสุริยะทำให้ดาวเนปจูนเป็นดาวเคราะห์ที่นักดาราศาสตร์สงสัยกับอุณหภูมิชั้นบรรยากาศที่ลดลงอย่างน่าประหลาดในช่วงเกือบ 20 ปีที่ผ่านมา หลังมุ่งเน้นศึกษาไปที่ชั้นบรรยากาศสตราโตสเฟียร์ของดาวเนปจูน ซึ่งเป็นบริเวณที่ค่อนข้างคงที่ของชั้นบรรยากาศเหนือชั้นสภาพอากาศที่ปั่นป่วน นักวิจัยคาดว่าจะพบอุณหภูมิที่เพิ่มขึ้น แต่กลับพบว่าอุณหภูมิลดลงอย่างมาก ล่าสุดการศึกษาโดยใช้ภาพถ่ายอินฟราเรดมากกว่า 95 ภาพ ที่ถ่ายมาตั้งแต่ปีพ.ศ.
2546 ถึง 2563 โดยกล้องโทรทัศน์ภาคพื้นดินในฮาวายและชิลี ส่วนใหญ่เป็นกล้องโทรทัศน์ขนาดใหญ่ VLT ของหอสังเกตการณ์ท้องฟ้าซีกใต้ของยุโรป ทีมวิจัยนำโดยนักดาราศาสตร์จากมหาวิทยาลัยเลสเตอร์ในอังกฤษ ระบุว่าอุณหภูมิชั้นสตราโตสเฟียร์ของดาว Neptune ลดลงมากถึง 8 องศาเซลเซียส จนถึงลบ 117 องศาเซลเซียส ในช่วง 17 ปีที่ศึกษา และในทางตรงกันข้ามอุณหภูมิชั้นโทรโพสเฟียร์ของดาว Neptune ซึ่งเป็นชั้นอากาศที่เย็นกว่าปกติ กลับไม่ได้แสดงให้เห็นถึงความแปรปรวนที่มีนัยสำคัญ ในขณะที่อุณหภูมิลงถึงระดับต่ำสุดที่ลบ 223 องศาเซลเซียส เครื่องมือสำคัญที่จะไขความลับของชั้นบรรยากาศของดาวเคราะห์น้ำแข็งยักษ์ ไม่ว่าจะเป็นดาวยูเรนัสหรือดาว Neptune ก็ตาม นั่นก็คือกล้องโทรทัศน์อวกาศ jameswebb ค่ะ ซึ่งนักวิทยาศาสตร์จะใช้ทำแผนที่อุณหภูมิและโครงสร้างทางเคมีในชั้นบรรยากาศ ที่คิดกันว่าสภาพอากาศดาวทั้งสองดวงมีลักษณะแตกต่างไปจากเดิมอย่างมาก ส่วนหนึ่งก็คืออยู่ห่างจากดวงอาทิตย์มาก มีขนาดเล็กกว่าดาวก๊าซยักษ์อย่างดาวพฤหัสบดีและดาวเสาร์ อีกทั้งยังหมุนช้าอีกด้วย กล้องโทรทัศน์อวกาศ jameswebb จะให้ข้อมูลเชิงลึกเกี่ยวกับอิทธิพลตามฤดูกาลที่มีพลังผลักดันการก่อตัวของเมฆและสภาพอากาศ และจะช่วยกำหนดว่ากระแสพลังงานไหลผ่านชั้นบรรยากาศดาวยูเรนัสอย่างไร ส่วนดาว Neptune มีความแตกต่างจากดาวยูเรนัสก็ตรงที่มีแหล่งความร้อนภายในที่แข็งแกร่ง และสร้างลมที่ทรงพลังที่สุดนั่นเอง เราก็ต้องมารอติดตามภารกิจการสำรวจดาวน้ำแข็งยักษ์ทั้งสองดวงของกล้อง jameswebb กันนะคะ ถ้ามีข้อมูลอัปเดตเมื่อไหร่ GrandMaster TV จะนำเสนอให้ทุกท่านได้รับชมรับฟังอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าคุณชอบคลิปนี้แล้วอยากให้มีคลิปต่อไป อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหว